คือสิแซ่บเนาะค่ะ
แซ่บ
หลายคักหลายแน่ ข่อยเก็บได้เต็มมือเลยพี่น้อง จะเบิ่ง เห็นบ่จ้า แล้วข่อยสิกินเด้อนี่ เพราะว่ามันยุบหมดละพี่น้อง โอเค สวัสดีจ้าพี่น้อง เห็นอีหยังข้างหลังข่อยบ่ Come close สิคะ you look เนี่ย look เนี่ย พี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่อิสานวีซ่าจ้า มื้อนี้จะพาพี่น้องมาเก็บบักราสเบอร์รี่พี่น้องจ้า แซ่บๆเลยพี่น้อง อันมันดำๆนี่ เป็นราสเบอร์รี่ช่วงหน้าหนาวเด้อพี่น้องเด้อ อันหน้าร้อนที่เฮามาไปเก็บมันหมดแล้ว มันแซ่บอีหลีพี่น้องจ๋า สิพามากินให้เบิ่งเด้อจ้า แดดก็ออก ถ้าแบบว่าเราเอาไปนั่นนะไม่ได้นะ ถ้าเราเอากลับบ้านเนี่ย มันจะต้องอะไรนะ มันจะต้องบุบหมดแล้ว ก็ต้องกินพี่น้องจ๋า ทั้งสวนมีอยู่สองคนพี่น้อง มาเด้อ ไผสิซอยข่อยกับนางงามกิน รสชาติมันคือหยังบอกบ่ถูกแม่น แดดออกหายใจอีหลีเพิ่นเบิ่ง จะเบิ่ง สวยบ่ มักคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะพี่น้องเด้อ สิกินให้หมดแล้วกะสิกินเพื่อพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะ อยู่ในร้านแพงแพง มาเก็บอย่างนี้เห็นไหม เป็นลูกแบบนี้เห็นไหม เนี่ย come look close นะ เนี่ยพี่น้อง มาเก็บเอาจังซี่ เห็นบ่ ดึงออกมาแล้วก็มากินเลยจ้า เลิศเลิศ คันมักเป็นกำลังใจก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะพาไปเก็บต่อ อย่าลืมติดตามว่าตอนหน้าสิพาไปเก็บหยัง พาไปเที่ยวอยู่ไสเด้อ คลิปนี้ลาไปก่อน อยากให้พี่น้องมากินนำ คิดฮอดอีพ่ออีแม่อยู่บ้านนำ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย พี่น้อง แซ่บ โอเคครับ ป๊าด พี่น้องจะเบิ่งราสเบอร์รี่มันก็หลายแท้ มาเด้อ มาซอยข่อยเก็บนี่พี่น้องจ๋า มาเด้อ มาเด้อ ให้มา ให้มา ให้ไว แซ่บหลาย แซ่บตะนาย แซ่บ เบิ่งเด้อ นี่เต็มมือข่อยเลยจ้า พี่น้องจ๋า อยู่บ้านเฮานั่นแพง อยู่ในร้านก็แพง มาเก็บจังซี่ เก็บถิ่มเก็บทุ่ม โอ้ย มาเด้อพี่นะ แตกหมด สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้า มาเก็บราสเบอร์รี่ช่วงหน้าหนาวกันนะ เยอะแยะมากมาย น้องจ๋า มันเยอะมากเลย ตายแล้ว มันเยอะอะไรขนาดนี้ พี่น้องมาเด้อจ้า พุ้นน่ะ นางงามกินแซ่บๆ นัวๆ พี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เบิ่ง เบิ่งจ้า โอ้ย เยอะมากเลยทุกคน จะเก็บยังไงหมดเนี่ย คนดูสิ หอยองตองแองแตงเต็มไปหมดเลยจ้า
Lecker.
พี่น้องจ๋า หอยอองปองแองแปงเต็มไปหมดเลย มาเด้อพี่น้อง เทสสิ อร่อยไหมยู
Oh, very sweet. Wow.
มาเก็บไปแล้วราสเบอร์รี่หน้าหนาวนะทุกคนนะ เห็นไหม
It's too flat.
มาแฟตอีกเลย หลายๆ มาเด้อ มาเก็บราสเบอร์รี่หน้าหนาว เพราะว่าราสเบอร์รี่หน้าร้อนมันร่วงหมดแล้วนะ มันเหลือแต่หน้าหนาวพี่น้อง โอ้ย ตื่นเต้นแฮง โอ้ย มันเละ
It's too flat. We have to take more red.
ให้นางงามกิน เต็มเลยจ้า มีแต่หน่วยแดงๆ พี่นะ เบิดบ่อยาก มันคือหลายจังซี่หือ พุ้นน่ะ จักสิเลือกเอาหน่วยใด จักสิแนมเอาหน่วยใดพี่น้อง นี่น่ะ โอ้ย เยอะมากเลย คนดูสิ แดงๆ เต็มไปหมด เต็มไม้เต็มมือ พี่น้องจ๋าดูสิ นางงามเก็บพี่น้องจะเบิ่ง โอ้ย เต็มเลย พี่น้องจ๋า มาเก็บด้วยจ้า อู้ หล่น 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 นี่ นี่ พี่น้องเต็มหมดเลยจ้า เห็นบ่ เก็บเลยนะจ๊ะ เทสสิยู แซ่บอร่อยไหม เก็บมาก็กินเลย แซ่บหลายๆ พี่น้องจ๋า จะเบิ่งเด้อนี่ เต็มมือข่อยเลยพี่น้อง เดี๋ยวข่อยสิซิมให้เบิ่ง พี่นะ อู้ย หลายแท้ พี่น้องเจ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง แนมไปเห็นบ่ แดงๆ เต็มไปหมดเลย เต็มไปหมดแล้ว ตอนนี้แดดกำลังออก สุดยอดแฮง พี่น้องจ๋าดูสิ เนี่ยดูลูกนี้สิ เต็มไปหมดเลยจ้า พี่น้องจ๋า จะเบิ่งแหม พี่น้องจะเบิ่งเต็มไปหมดเลยจ้า I take this one สิยู มาเด้อ ราสเบอร์รี่ กินแล้วก็ทำให้ Taste some more สิ ทำให้ไม่เป็นหมันนะ ทำให้มีลูกได้ง่ายขึ้นนะ แล้วก็ผิวผลไม้สีแดงๆเนี่ย แซ่บเนาะ ผลไม้สีแดงๆเนี่ยมันจะทำให้อะไรนะทุกคน มันจะทำให้ผิวพรรณเราเปล่งปลั่งเนาะ พามากินกัน ดูที่เก็บไม่ได้หรอกเนี่ยทุกคน เก็บแล้วมันอันนั้นน่ะ มันเหี่ยวน่ะ มันฟัฟฟี่เลยน่ะ ทุกคน มันเยอะมากนะ พี่น้องมาเด้อจ้า พี่น้องจ๋ามาเด้อ โอ้ย เจ้าของร้านใจดีบอกว่า ไม่มีใครมาเก็บ เด็กเข้าโรงเรียนหมดแล้ว เสร็จหนูค่ะ ทุกคน หน่วยเข้าโรงเรียนก็เสร็จหนู พี่น้องเหลียวเบิ่งจ้า ปาดโธ่ เต็มเลยเด้อจ้าเด้อ พี่น้องจะเบิ่งทั้งในพุ้นนะ เต็มเลย ไผสิมาเก็บก็ซอยมาซอยเก็บเด้อจ้า พี่น้องจ๋า มาเด้อจ้า นี่พี่น้อง เก็บเอาเลยจ้า อุกลูกอักลาก หลายคักหลายแน่ ข่อยเก็บได้เต็มมือเลยพี่น้องจะเบิ่ง เห็นบ่จ้า แล้วข่อยสิกินเด้อนี่ เพราะว่ามันอันยุบหมดละพี่น้อง พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเอาเด้อจ้า โอ้ย ดูสิทุกคน ดูสิ เก็บมาก็สิกินแล้วจ้ะ บ่เก็บใส่หม้อดอก สีมันเข้มแล้วพี่น้อง สีเข้ม สีมันเข้มแบบนี้เราต้องกินเลย เพราะว่าเอาไปมันก็จะบูบี้หมดนะทุกคนนะ ทุกคนนี่เห็นไหม นี่ นี่ ดูสวมนี้สิ ป๊าด มันตะหน่ายเนาะ มันคือหลายแท้ โอ้ย หล่น หลุดมือ หลุดมือ เนี่ย เทสสิยู เทสสิ อร่อยไหม เทส เป็นนางงาม นางงามมักหลาย แซ่บแฮงติเธอ เอา บ่อึดบ่อยากพี่น้องจ๋า มาเก็บกินเด้อ
They're so dark, they are like
พี่น้องมากินอีกจ้า หลายหลาย เฮ้ย น้องจะเบิ่งเห็นบ่ มันก็หลายจ้ะ พุ่น พุ่น เต็มหมดเลย มาเด้อจ้า ปาจิโตพุทโธพุทธัง โถถังกะละมังแตก ทำไมมันเยอะขนาดนี้ทุกคน นี่มันจะลูกใหญ่ๆเลย โอ้ย ฉันจะเป็นลม ทำไมมันเยอะขนาดนี้นะ ข้างล่างข้างบนก็มีเต็มไปหมด ไม่รู้จะเอาลูกไหนก่อน พี่นะ ปาดจิโท พี่น้อง ปาดจิโท พี่น้องจ๋า จะเบิ่งแหม นี่จ้า สวยบ่ ลมพัดวือวือวีวี ความแสบนัว
เป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปมาบอกลาราสเบอร์รี่พี่น้องจ๋า ราสเบอร์รี่อย่างที่เคยบอกไปแล้วว่าจะมีพันธุ์ที่เป็นหน้าร้อน แล้วก็พันธุ์ที่เป็นหน้าหนาวเนาะพี่น้องเนาะ พันธุ์ที่เป็นหน้าร้อนก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาสิงหาพี่น้องจ๋า 2 เดือนนะ เราจะเก็บไปจะเป็นลูกยาวๆหวานๆมากๆพี่น้องจ๋า แล้วก็พันธุ์นี้ลูกป้อมๆก็จะเป็นพันธุ์หน้าหนาว ก็คือพันธุ์ใบไม้ร่วงนะพี่น้องเนาะ จะตั้งแต่เดือนกันยา ตุลา 2 เดือนนะพี่น้องเนาะ เข้าเดือนตุลาก็จะเริ่มหมดแล้วพี่น้องจ๋า แต่ตอนนี้ก็ยังเหลือให้เก็บอยู่ อย่างที่เห็นวันนี้แดดดีก็เลยพามาชิมพามากินพี่น้องจ๋า หลายคนถามกันเนาะพี่น้องเนาะว่าราสเบอร์รี่ปลูกได้ที่เมืองไทยไหมพี่น้องจ๋า ปลูกได้เด้อพี่น้องเด้อ เห็นอยู่ที่ทางเหนือจะเป็นลูกเล็กๆสีเหลืองๆ เรียกว่านมไข่ปูอะไรสักอย่างทางภาคเหนือเด้อพี่น้องเด้อ ยังไงก็ไปหาชิมกันเด้อพี่น้องจ๋า
พี่น้องจ๋า จะเบิ่งพี่น้อง Taste some more สิ take some more สิ พี่น้อง งาม เก็บเอาพี่น้องจ๋า อันนี้เป็นลูกแปลกๆนะ มันจะลูกเล็กกว่า แต่มันจะสวยมากทุกคนดูสิ เห็นบ่ เต็มไปหมดเลยจ้ะ เทสสิ อยู่อร่อยไหม เต็มปากเต็มคำอีกงาม อ่ะ เต็มกับเต็มกระป๋องละ ไป ไป ไปเฮือนไป Let's go ไป กลับบ้านไป กลับบ้านไปแล้วเด้อพี่น้องจ๋า จุบๆจับๆ จุบๆ พุ้นน่ะเต็มเลยเนี่ย ไผสิมีปัญญา ไผมีแฮงมาขน มาขนเอาเด้อ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย